สวัสดีครับ ครับวันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่อง การ แก้อาการเหรอวันก่อนมีเพื่อนๆ ถามมาว่าปวดไหล่อย่างเงี้ยมันจะแก้ไขยังไงนะครับพอดี ผมก็เรียนกดจุดมานิดหน่อยนะครับก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ว่าถ้าเราปวดไหล่ ปวดแขนเนี่ยเราจะแก้อาการยังไงก่อนอื่นนะครับเรามาคุยว่า สาเหตุจากการที่เราปวดไหล่ปวดแขนเนี่ยมันมาจากสาเหตุอะไรบ้างนะครับที่มันจะทำให้เราปวดไหล่ หรือว่าปวดแขนนะครับสาเหตุแรกๆเลยครับคือท้องผูกนะครับเพราะว่าถ้าเราท้องผูกเนี่ย เส้นชีพจรลำไส้ใหญ่นะครับมันก็อยู่แถวนี้นะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับก็คือ นอนไม่ค่อยหลับหรือนอนดึกมากๆอันนี้ก็จะทำให้ปวดไหล่นะครับปวดไหล่ช่วงนี้แล้วก็ มาจับเข้าที่คอตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าสาเหตุพวกนี้ถ้าขับถ่ายดีนอนหลับดีนะครับ สาเหตุพวกนี้ก็จะอาการปวดไหล่เนี่ยก็จะเบาลงนะครับก็จะไม่ค่อยมีนะครับ ทีนี้ถ้าเราเป็นแล้วแรกๆเราจะแก้ยังไงนะครับถ้าเป็นการกดจุดเลย ก็ เราก็จะกดไม่กี่จุดนะครับแต่ว่าถ้าอยากให้มันหายไปเลยนะครับก็ต้องขับถ่ายดีๆนะครับ วันหนึ่งก็ขับถ่ายให้มันโล่งนะครับไม่ใช่ ท้องผูก 2-3 วันถ่ายทีอันนี้จะไม่ดีอันนี้จะมีอาการปวดไหล่เป็นประจำนะครับปวดไหล่ตรงข้างนี้นะครับแล้วก็ <coughs> อีกอย่างหนึ่งถ้าเรานอนไม่หลับหรือนอนดึกนะครับนอนดึกนอน เที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองเนี่ยมันก็จะมีอาการปวดไหล่ทั้งหลังเข้าสะบักเนี่ยครับไปหาหมอนวดแก้ยังไงก็ไม่หายนะครับถ้าเรายังนอนดึกอยู่นะครับเพราะฉะนั้น ก็ ถ้าไปหา หมอนวดมันก็จะหายเป็นช่วงๆนะครับพอนั่นแล้วมันก็จะกลับมาเป็นอีกเพราะว่า เรานอนดึกมันเกิด ภาษาแผนไทยเขาเรียกว่าปิตตะมัน พอเรานอนดึกเนี่ยไฟมัน ในช่วงเวลาปิตตะมันกำเริบนะครับมันก็ทำให้วาตะเนี่ยมันติด ลมมันติดนะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าเราแก้ไขว่าเราไม่นอนดึกนะครับเราก็จะถ่ายดีนะครับ แต่ถ้าเรานอนดึกแล้วมันก็จะท้องผูกตามมาอันนี้ ผมเห็นบ่อยนะครับเพราะฉะนั้นก็เล่าสู่กันฟังว่าเหล่านี้คือสาเหตุหลักที่ มันทำให้เราปวดแขนอะไรเงี้ยได้นะครับเพราะว่าที่แขนเนี่ยมีเส้นชีพจรลำไส้ใหญ่ลำไส้เล็กนะครับ พวกนี้มันก็จะ มีสัมพันธ์กับ การนอนดึกแล้วก็การขับถ่ายไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้น สังเกตว่าสมัยก่อนเวลาเราไปหาหมอนวด นวดเสร็จเขาก็จะให้ยากระใสเส้นมากินยากระใสเส้นกินแล้วก็ ถ่ายออกนะครับ มันก็จะทำให้เราถ่ายออกเยอะๆนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ ขับถ่ายให้ดีนะครับ ขับถ่ายให้ดีดื่มน้ำเยอะๆออกกำลังกายนะครับ ต่อไปเข้าสู่หัวข้อที่ เพื่อนๆถามมานะครับพอดีวันก่อนเพื่อนๆมีอาการปวดแขนผมก็เลยบอกวิธีการ กดจุดแล้วก็ช่วย ผ่อนคลายแก้อาการให้กับตัวเองนะครับ ท่าแรกเลยครับง่ายๆนะครับเอานิ้วโป้งนะครับมากดที่จุดนี้นะครับ นิ้วโป้งนะครับ แล้วก็ นิ้วกลางนะครับมากดที่จุดนี้นะครับ ทำอย่างนี้นะครับ กดแรงๆเลยนะครับกดแรงๆ กดแรงๆทำอย่างนี้นะครับ ท่าแรกคือหงายมืออย่างนี้ก่อนนะครับ หงายมือ กดแรงๆนะครับ ผ่อนคลายนะครับ เอาสักกี่ครั้งดีสัก10 ครั้ง11 ครั้งแล้วแต่นะครับ กดไปเรื่อยๆกดให้แรงๆนะครับมันจะเจ็บ นะครับจำจุดได้ไหมฮะจุดจะอยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็อยู่ปลายตรงนี้นะครับบีบแรงๆครับอย่างนี้ ท่าต่อไปนะครับอันนี้หงายมือต่อไปคว่ำมือ เหมือนเดิมนะครับกด นะครับคว่ำมือ ก็นับไปสัก10 ครั้ง10 ครั้งต่อไป ตั้งมืออย่างนี้นะครับ กดไป กดจุด10 ครั้งนะครับ โอเคนะครับ ท่าต่อไปนะครับ ยกไหล่ขึ้นอย่างนี้นะครับ ดึง เอามือมาข้างหลังให้ดึงนะครับดึงให้มันตึง นะครับดึงให้ตึงเป่าลมหายใจออกยาวๆ เป่าออกยาวๆนะครับแล้วก็ พอมันตึงแล้วดึงไปข้างหลังสักหน่อยนึงตึ๊ก อันนี้ เป็น2ท่าแล้วนะครับท่านี้ แล้วก็ ท่าตึ๊บอย่างนี้นะต่อไป ง่ายๆนะครับดูนะครับดู กด ปึ๊บ นะครับแล้วเราก็สะบัดออกไปให้สุดแรงนะปล่อยมือให้เป็นธรรมชาตินะครับปล่อยให้แบบเหมือนมันหมดแรงอย่างนี้นะ ปึ๊บสลัดไป ท่าที่หนึ่งคือสลัดหงายมือ ท่าที่สองคือสลัดคว่ำมือ สลัดปึ๊บ ต่อไปสลัดแบบตั้งมืออย่างนี้นะครับ ปึ๊บ สามท่าอันนี้คือ จะช่วยปรับสมดุลกระดูกที่ข้อแขนตรงนี้แล้วก็ท่านี้ก็ปรับสมดุลที่ข้อไหล่นะครับ ต่อไปก็ ท่านี้เป็น ท่าคลาสสิก <laughs> อันนี้เป็นท่าในแพทย์แผนไทยนะครับ ฤาษีดัดตนนะครับ ดึงให้แขนตึงนะครับสังเกตเพื่อนๆให้แขนตึงท่านี้ถ้าใครเจ็บไหล่เนี่ยทำนี่มันจะเจ็บมากแต่ท่านี้มันจะไล่ลมร้ายที่มันออกจากหัวไหล่ออกจากแขนได้ดีมาก แล้วก็เป่าลมหายใจยาวๆ สัก 5-6 ครั้งนะครับหรือ10 ครั้งก็ได้ ให้ทำท่านี้นะครับมันก็จะเบาเพราะปกติคนเรามันจะมือมันจะงออย่างนี้ถูกไหมฮะถ้าใครขับมอเตอร์ไซค์ก็จะงออย่างนี้ทำงานก็จะงออย่างนี้นะครับ นะเส้นชีพจรตรงเนี้ยข้างหลังมือเนี่ยมันจะมี3เส้นนะครับแล้วก็เส้นชีพจรข้างในนี้ด้านในเนี่ยก็จะมีอีก3เส้น พอแต่ถ้าเราดัดขึ้นมาอย่างนี้ปุ๊บมันก็จะดัดเส้นชีพจรทั้งแขนข้างหลังแล้วก็ข้างในนี้ด้วยนะครับท่านี้ง่ายมากนะครับถ้านึกอะไรไม่ออกทำท่านี้ก็ได้นะครับมา ทำท่าเดียวนี้ก็ได้ครับเป่าลมหายใจยาวๆ ถ้าใครปวดไหล่อยู่เนี่ยมันจะไล่ไปหมดทุกเส้นเลยครับ6เส้นชีพจร เนี่ยเปลี่ยนสลับกัน เป่าลมหายใจยาวๆ การเป่าลมหายใจก็คือการฝึกลมปราณนะครับก็คือให้ลมปราณมันเคลื่อน อย่างนี้นะครับ และท่าสุดท้ายก็คือดึงนิ้วเบาๆนะครับ ดึงเบาๆวิธีดึงออกไปตรงๆนะครับ ออกตรงๆนะครับออกตรงๆดึงเบาๆมันจะดังไม่ดังไม่เป็นไร ดึงนะครับนิดหน่อยนะครับ เบาๆดังไม่ดังไม่เป็นไรนะครับ นะครับแค่นี้นะครับมันก็จะปรับสมดุลตั้งแต่มือข้อมือ ข้อแขนข้อศอกแล้วก็ข้อไหล่ นะครับแล้วก็ เรายืดเหยียดตามภาษานี้ก็ได้นะครับแล้วก็ มันก็จะทำให้มันผ่อนคลายได้ มากขึ้นแล้วก็ช่วยเหลือตัวเองได้มากขึ้น ที่สำคัญสาเหตุจากการปวดไหล่เนี่ยก็จะมาจากการ นอนดึกแล้วก็ท้องผูกนะครับ อันนี้เป็นสาเหตุหลักเลย นะครับ เพราะฉะนั้นก็ เพื่อนๆลองไปทำดูนะครับ เป็นท่าง่ายๆ ใครๆก็ สามารถทำกันได้ทุกคนนะครับ แล้วก็ ช่วยเหลือตัวเองได้ด้วย ถ้าจะให้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ก่อนที่เราจะกดจุดหรืออะไรพวกนี้ ดื่มน้ำผึ้งผสมมะนาว หรือว่าเราจะดื่มพวก อะไรน้ำมะตูมก็ได้เป็นน้ำสมุนไพรก่อนที่จะปรับสมดุล ตัวเองนะครับ มันก็จะดีมากกว่านี้นะครับ เพราะว่าสารอาหารพวกนั้นมันก็จะมาซ่อมแซม จุดสำคัญที่เราเจ็บปวดมันก็จะหายเร็วขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ